อร่อยไหม ซูด อร่อยไหมจ๊ะ กระดูกหมูต้ม ข้าวต้มกระดูกหมูค่ะ หม้อนี้ป้าทำให้ เอาไปให้ปู่หนุ่งหนิงชุดหนึ่ง เอามาให้คุณอาชุดหนึ่ง นี่ แล้วก็ คุณนายก็กินชุดหนึ่ง คุณนายกินที่ค่ะคุณนาย กินให้ทั่วถึงค่ะ หม้อนี้ กินให้ครบ กระดูกหมูก็เปื่อย สูงวัยก็กินง่าย อร่อยไหมกดไลค์ดิ ทำอย่างนี้ ไม่พูดเลยจ้ะ <laughs> คุณนาย อันนี้คุณอาค่ะ เลี้ยงเรามาตั้งแต่ตอน เล็กๆ ตอนนี้ความจำก็ถดถอยลง อายุ 85 คนนี้เป็นพี่สะใภ้ คุณนาย อายุ 86 ดูแลวนไปนะคะ ซดน้ำด้วย อ้าวโหยอร่อย มื้ออันนี้มื้อกลางวันค่ะ ถือติดมือมา กินเยอะๆ คุณนายกินเยอะๆสิคะ หมูนิ่ม สายหัวอย่างเดียวคุณนาย กระดูกหมูนิ่มเลย ป้าต้มเปื่อยเลยค่ะ นี่ดูคุณอาซะก่อน <laughs> คุณอากินเก่งจัง โอเค เดี๋ยวไปเอาน้ำให้นะ ซด กระดูกวางไว้ เดี๋ยวทิ้งเอง เอากระดูกวางไว้ ร้อนๆค่ะ เมื่อเช้านี้เอาไปให้ปู่ชุดหนึ่ง ปู่ไม่ใส่ผัก ดูแลวนไปนะคะ ผู้สูงวัย ช่วงนี้เราก็ต้องทำอะไรก็ได้ที่ให้เขาสบายใจ ทิ้งไปทิ้งไปเดี๋ยวเก็บเอง วางไว้ วางไว้งั้นเนี่ยเอากินไปดูดิ โอ้โห <laughs> แสดงว่าป้าทำอร่อย อร่อยไหมอา อร่อยไหมจ๊ะ โอเคนะใส่กุ้งด้วย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าทำให้อีกนะ ต้องมาดูอาทิตย์เว้นอาทิตย์หรือไม่ก็ว่างก็มาส่วนมากก็ คุณนายจะร้องมาเนี่ยคุณนายเนี่ยคนนี้จะร้องมาคิดถึงคนไปทั่วไปหมด คิดถึงคนนู้นคิดถึงคนนี้อยากจะมา อ่ะ มื้อกลางวันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ